สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ pedpedtv อ่าก็คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำถนนเออคือพอดีแถวบ้านผมเนี่ยในหมู่บ้านนะมีการแบบทุบถนนทำถนนใหม่แล้วผมก็แบบได้ไปถ่ายมาถ่ายวิดีโอมาถ่ายตั้งแต่วิธีขุดถนนปูถนนนู่นนี่นั่นโอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับว่าถนนทำยังไงอันแน่ ซึ่งจริงๆอันเนี้ยมันเป็นคลิปต่อจากคลิปรื้อถนนนะถ้าเกิดยังไม่ได้ดูคลิปรื้อถนนเนี่ยไปไปดูได้อ่าไปดูว่าใต้ถนนมีอะไรแต่เนื้อหามันจะคล้ายๆกันแหละแต่ว่าคลิปนี้จะมาสรุปจากภาพรวมอีกทีนึงมาก็ที่เขาเริ่มทำนะเขาเริ่มจากเจาะถนนอ่าก็เอารถเจาะเนี่ยที่มันแบบปลายแหลมๆครับมาเจาะพื้นให้เป็นรูครับตุ๊ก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  เนี่ยพอก็เจาะถนนไปแล้วก็พอเจาะเสร็จเนี่ยถนนมันก็จะเป็นรูแบบนี้ พอถนนมันเป็นรูครับเขาก็จะเริ่มเอารถตักเนี่ยมาขุดถนนออกได้ เนี่ยพอก็ขุดไปเรื่อยๆนะขุดไปเรื่อยๆเอาถนนออกเนี่ยจนข้างล่างครับมันก็จะเป็นพื้นดินแล้วก็เป็นทรายอ่าที่ผมไปดูเนี่ยข้างล่างมันจะแบบเป็นดินเหนียวนิดนึงอ่ะเออซึ่งส่วนที่เป็นดินอ่ะมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือมันจะหดแล้วก็ขยายเวลามันเปียกน้ำแล้วก็แห้งเออเวลามันเปียกแห้งเปียกแห้งเนี่ยดินมันก็จะหดขยายหดขยายหดขยายครับซึ่งเวลาดินมันหดแล้วมันขยายกลับมาครับมันขยายมาไม่เท่าเดิมหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดดินมันหดขยายหลายๆรอบหดขยายหลายๆรอบเนี่ยดินมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆเม็ดมันก็จะเล็กลงเรื่อยๆมันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ อ่าดินทรุดเออพอดินทรุดแล้วยังไงครับดินทรุดบ้านก็ทรุดถนนก็ทรุดเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาจะป้องกันปรากฏการณ์หดขยายของดินเนี่ยเขาจะทำไงครับเขาก็เอาทรายมาครับเพราะว่าทรายเนี่ยมันไม่หดขยายเหมือนดินไงทรายมันแข็งๆถูกป่ะเขาเอาทรายมาปูพื้นเลยอ่า ซึ่งอันนี้เป็นถนนในหมู่บ้านนะเขาก็ไม่ได้แบบซีเรียสมากเพราะมันไม่ต้องรับน้ำหนักเยอะไม่ต้องรับน้ำหนักสิบล้ออะไรเงี้ยน้ำหนักมากสุดที่รับน่าจะเป็นรถขยะซึ่งก็ไม่ได้วิ่งหนักมากอะไรพื้นทรายที่เขามาปูก็ปูแค่ชั้นเดียวครับแล้วก็เอารถบดเนี่ยครับมาบดแนวคันไม่ได้ใหญ่นะเออถ้าเกิดเป็นสเปคถนนในหมู่บ้านเนี่ยก็คันแค่นี้ก็ได้มาบดกระแทกบดกระแทกไปทำให้ทรายเนี่ยมันมีความเรียบแล้วก็ไม่มีอากาศอยู่ข้างในครับอืมคือถ้าเกิดเป็นถนนเล็กๆเนี่ยก็จะเตรียมแค่นี้ก็พอแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นถนนใหญ่ครับจะเห็นว่าเขาโหปูทรายหลายชั้นมากแบบเป็นชั้นๆชั้นๆเลยนะอย่างนี้ครับเป็นถนนใหญ่นะเออชั้นทรายแบบโหหนามากถนนในกรุงเทพส่วนอันเนี้ยเป็นถนนต่างจังหวัดนะเออพี่ที่รู้จักเนี่ยเขาถ่ายมาให้ดูก็เห็นเป็นชั้นหลายๆชั้นเลยอันนี้คือเพิ่งเตรียมถนนเลยครับนี่เห็นว่าโอ้โหชั้นมันเยอะมากนะซึ่งรถที่ใช้บดถนนพวกนี้ก็จะเป็นรถลูกกลิ้งใหญ่ๆอ่ะเออเคยเห็นใช่ไหมก็คือทั้งบดทั้งกระแทกครับไม่ทำให้พื้นถนนเนี่ยมันทรุดง่ายๆซึ่งสเปคของถนนเนี่ยมันก็แล้วแต่นะว่าเราจะเตรียมพื้นกี่ชั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นยางมะตอยพื้นซีเมนต์เนี่ยไอ้วิธีการเตรียมเนี้ยเหมือนกันหมดเลยครับถ้าเตรียมหลายๆชั้นเนี่ยถนนก็จะแข็งแรงรับน้ำหนักได้เยอะแต่ถ้าเตรียมน้อยๆเนี่ยอย่างถนนในหมู่บ้านเนี่ยก็จะรับน้ำหนักได้ไม่เยอะมากซึ่งอย่างถนนในหมู่บ้านเนี่ยพอเขาปูทรายแค่นี้ครับเอารถมาบดปุ๊บเสร็จแล้วเขาก็เตรียมที่จะเทปูนได้แล้วแต่ว่าก่อนที่เขาจะเทปูนเนี่ยเขาก็จะเตรียมโครงสร้างเหล็กในปูนครับอืมพวกปูนเปล่าๆเนี่ยมันก็จะไม่แข็งแรงใช่ไหมเขาเลยเสริมเหล็กไปด้วยเป็นเหล็กเส้นพวกเหล็กเส้นระหว่างถนนแล้วก็เหล็กเส้นในถนนเนี่ยเขาก็จะเอาสว่านมาเจาะแล้วก็ตอกเหล็กแท่งๆเข้าไปครับเหล็กแท่งๆอันนี้ครับเป็นเหล็กสำหรับยึดระหว่างแผ่นถนนพอเขาเตรียมเหล็กที่ยึดระหว่างถนนเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะใส่เหล็กเส้นในถนนเข้าไปอ่าเนี่ยครับเขาก็เอาเหล็กเส้นมาวางนะวางเต็มไปหมดเลยซึ่งเหล็กเส้นอันนี้มันก็จะเสริมความแข็งแกร่งเนื้อของซีเมนต์เนี่ยครับทำให้มันไม่แบบไม่แตกหักง่ายแล้วก็รับแรงได้เยอะขึ้นเนี่ยพอเขาวางเหล็กเส้นไปแล้วอ่ะเขาก็มีวางแบบปูนแท่งๆเห็นปะเอามาลองตรงเหล็กเส้นนะให้เหล็กเส้นมันลอยอยู่ครับพอปูนแท่งไปรองครับแล้วก็เอามัดลวดเห็นไหมเขามัดลวดนิดๆให้มันมีช่องว่างระหว่างตรงพื้นทรายครับกับเหล็กเส้นเวลาเทปูนเข้าไปเนี่ยไอ้เหล็กเส้นนี้จะได้อยู่ตรงกลางของซีเมนต์พอดีอ่ามันจะได้แบบช่วยรับแรงได้ดีแล้วก็ถนนเส้นนี้ครับที่เขาทำเห็นปะมันมันเป็นแผ่นยาวนะแต่จริงๆอ่ะเขาแบ่งถนนเป็นแผ่นเล็กๆหลายๆแผ่นซึ่งระหว่างถนนน่ะก็จะมีเหล็กยึดถนนด้วยเห็นไหมอันเนี้ยเขาจะเอาเหล็กแท่งๆหนาๆอันเนี้ยมาวางระหว่างแผ่นถนนที่เขาแบ่งไว้ซึ่งข้างใต้ถนนน่ะเขามีปูแผ่นพลาสติกอันเนี้ยผมผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าคืออะไรเหมือนปูแผ่นพลาสติกระหว่างถนนด้วยอ่ะถนนในหมู่บ้านอ่ะอาจจะเป็นแบบสเปคแค่นี้นะแต่ว่าถนนใหญ่อ่ะมันเป็นแผ่นพลาสติกแบบแผ่นหนาๆเลยอ่ะเนี่ย เออผมไม่แน่ใจเลยนะใครรู้เนี่ยฝากบอกได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่รู้เลยว่าแบบทำไมต้องเอาแผ่นพลาสติกไปปูระหว่างถนนแต่ละแผ่นด้วยอืมซึ่งพอเขาเตรียมโครงเหล็กพวกเหล็กเส้นเหล็กยึดระหว่างถนนอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคือเทปูนครับ
A new home for a while, let me feel alive. Nothing to hold me back, take my time, just enjoy the ride.
เนี่ยผมก็เทปูนไปเรื่อยๆนี่ผมก็ไปยืนถ่ายนะโอ้โห ปูนแบบกระเด็นโดนแข้งโดนขาก็ต้องนับถือคนที่เขาทำงานด้วยนะโหเห็นป่ะเขาย่ำลงไปในซีเมนต์คอยเกลี่ยปูนเกลี่ยอะไรเนี่ยแล้วพอรถเทปูนเทเสร็จแล้วใช่ไหมครับเขาก็จะมีเครื่องเครื่องหนึ่งครับเป็นแบบเครื่อง vibrator อะใส่ลงไปทำให้ซีเมนต์ที่เพิ่งเทไปครับมันไม่มีฟองอากาศเออเพราะว่าซีเมนต์นี้ก็มีผสมหินผสมอะไรเข้าไปอะเนอะมันก็สามารถที่จะเกิดฟองอากาศอยู่ข้างในได้เขาก็ต้องมีเครื่องทำลายฟองอากาศข้างในเออไปเขย่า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 ให้อากาศมันแบบไหลออกมาแล้วก็ปูนเนี่ยมีช่องว่างที่มันน้อยให้โครงสร้างมันแข็งแรงขึ้นนั่นแหละครับซึ่งอันเนี้ยที่ผมถ่ายมามันเป็นแบบแท่งนะที่ผมเห็นอีกอันนึงจะเป็นแบบเป็นแบบหมุนๆอ่ะเออน่าจะมีหลายแบบพอเขาเขย่าเขย่าปูนให้มันแบบเป็นระเบียบขึ้นครับแล้วเขาก็เอาฉาบมาอ่ามาเกลี่ยปูนให้มันเรียบแล้วทีนี้ แต่ว่ายังไงครับเกลี่ยอย่างเดียวมันเรียบไปเออถนนที่เรียบไปก็จะเป็นอันตรายกับการขับขี่ได้ครับนอกจากฉาบให้เรียบแล้วเนี่ยเขาต้องทำลายให้มันขรุขระด้วยเออมาขีดเส้นถนนเนี่ยเห็นไหมเขาก็ขูดไปเรื่อยๆครับเขาก็ทำรอยแบบโหทั้งถนนเลยถนนมันก็จะมีความขรุขระที่แบบพอดีรถเบรกได้อะไรอย่างนี้จากนั้นยังไงครับเสร็จแล้วป่ะเออใกล้เสร็จแล้วนะใกล้เสร็จแล้วนะพอปูนแห้งไปหลายวันนะครับเขาเอาเครื่องตัดซีเมนต์นะครับมาตัดแบ่งเส้นถนน เนี่ยถ้าเกิดดูตัวเครื่องนะเห็นปะเออมันเป็นใบมีดแล้วก็ตัดซีเมนต์แบบโหเรียบสะอาดเลยนะแล้วก็มีแบบมีน้ำหล่อด้วยไม่รู้ว่าทำให้ซีเมนต์มันนิ่มขึ้นแล้วก็ลดฝุ่นอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าเนอะเนี่ยผลงานเครื่องตัดนะเออตัดแล้วถนนก็แบบเป็นร่องๆอย่างเงี้ยจากนั้นเขาก็เอายางมะตอยเนี่ยมาตัดเส้นครับน่าจะเป็นการแบ่งแผ่นถนนแล้วก็แบ่งเส้นถนนไปในตัวครับพอเสร็จปุ๊บถนนมันก็จะแบบมีเส้นดำๆพาดอยู่เนอะแล้วก็ถ้าเกิดจะทาสีเส้นถนนจะทำลูกระนาดอะไรเงี้ยครับก็เป็นขั้นตอนต่อจากนี้อ่าซึ่งอันนี้ก็คือวิธีการทำถนนครับเฮ้ยเป็นไงสรุปมาครบเรียบร้อยเนอะจริงๆตอนนี้กรุงเทพมีทำถนนหลายจุดมากซึ่งผมมาขับรถผ่านก็แบบเห็นเยอะมากวิธีการเนี่ยเท่าที่ดูมันก็จะคล้ายๆกันนะจะมีรถเจาะรถขุดรถบดถนนเนี่ยแต่ว่าสเกลก็จะแบบโหใหญ่เบ้งแบบโหเห็นแล้ว Amazing ครับซึ่งผมไม่ไม่ได้ไปตามถ่ายนะว่าอาจจะแบบเหนื่อยตามถ่ายยากกว่าในหมู่บ้านนิดนึงเออคลิปนี้ก็เอาถนนในหมู่บ้านให้ดูนี่เป็นไงครับวิธีการทำถนนโอ้โหเคลียร์เรียบร้อยถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดเนี่ยข้อมูลไม่ถูกอะไรตรงไหนรบกวนทุกคนที่รู้นะครับฝากคอมเมนต์บอกได้เลยเพราะว่าผมก็เรียนรู้มาจากแบบหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ถามเพื่อนที่เป็นวิศวโยธาเนอะแล้วตอนไปถ่ายเนี่ยผมก็ถามทีมงานที่เขาแบบสร้างถนนอยู่อะไรเงี้ยครับพี่ๆที่เขาขุดถนนตักแทรกเตอร์อะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสผมก็ไปถามเขาแบบเฮ้ยอันนู้นอันนี้มันอะไรยังไงเนี่ยความรู้รวมๆเนี่ยก็เอามาใส่ไว้ในคลิปนี้ให้นะครับโอเคโอเคคลิปนี้จบแล้วอ่ ถ้าเกิดอยากสนับสนุนคลิปแบบนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปแบบนี้ดีนะครับ กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็เวลามีคลิปผมขึ้นมาเนี่ยเด้งขึ้นมาในหน้า home เนี่ยก็กดเข้าไปดูได้ เป็นการสนับสนุนที่จะดีมากๆทำให้ช่องนี้แบบโหมี engagement ที่ดี แล้วก็ YouTube ก็จะดันนะเอออัลกอริทึมก็จะดันไป ซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทยอยลงคลิปอย่างสม่ำเสมอขึ้นแล้ว เพราะก่อนหน้านี้ก็เรียกว่าอะไรอยู่ใน phase เตรียมตัวนะเออแล้วก็ปล่อยคอนเทนต์ที่อินดี้อินดี้ไป ตามใจตัวเองให้ให้สุดเออหลังจากนี้ก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ดึงคนดูมากขึ้น ใครอยากเห็นช่องนี้เติบโตนะครับ ก็มาร่วมกันดูไปได้พร้อมๆกันนะครับ นี่เฮ้ยตื่นเต้นวะตื่นเต้นวะ <laughs> โอเคสุดท้ายฝากกดไลค์กด subscribe ครับ แล้วก็มี Facebook Instagram TikTok ไปตามได้นะครับ เป็ดเป็ด ทีวีนะ ไป search เลยเป็ดเป็ด ทีวีมีทุกแพลตฟอร์ม ประมาณนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย <laughs> มั่วหมดแล้ว <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย